ันนี้หนมน้อยไม่สบายนะคะไม่สบายคุณพ่อก็วัดไข้ให้วัดไข้ในในหูให้หยุดเรียนหนึ่งวันคุณแม่วัดไปแล้วคุณพ่อวัดอีกเพื่อความแน่ใจหัวจะรุุมๆนะคะมือจะเย็นๆนะคะเป็นไข้ต่ออุมอ่ะสวัสดออตตข้มาเอนอือฮึย่า เป็นไข้มาสองวันแล้วเนี่ยไม่หายเลยเนี่ยนี่แม่พาไปเล่นหิมะเยอะไปหน่อยไอ้กิชิกแก่ไอ้เรือชิเกียวมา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 พาพาไปเล่นหิมะเยอะโกโคชิโก้สเนอร์ซูเมียววอสแตะสูแล้วคันแล้วด้วยซิคนอร์ัวสลับอัพทัวร์กันเนาะกูเปิดริมให้ไปว่ยนะครับกินอาหารเสร็จแล้วก็กินพาราเซตพาราเซต Det Er tid. det står står navnet ditt står på <laughs> sett? på. den. den Hæ? Det det Er mitt? Hvorfor står mitt? sett? Mm. det, er sikkert du som har kjøpt det mm. Ja. Mm. Oppbevares utilgjengelig for barn. Ja. Mm. Wow, ja. det mitt? Har jeg sett det? Stoppe,